เอาละครับ เดี๋ยวเกมที่สามนี่ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ผมก็ขอให้ผมชนะเถอะ แบตอยู่ถึงว่าเนี่ย สิบเก้าเนี่ย น่าจะถึงนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้อีเวนต์อะไรอ่ะ อ่ะ มีแต่คนอยากเรียกร้องให้เป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะครับ ผมว่าถ้า จี เอ็ม เอาอีเวนต์แจ็คพอตมา มันก็คงเป็นแจ็คพอตที่ไม่เหมือนเดิมหรอก คือความคิดส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นแจ็คพอตมาจริงๆอ่ะ ผมว่าการ์ดเพชรการ์ดทองอ่ะ ผมว่าได้ยากกว่าเดิม อ่ะ ในความคิดผมอ่ะ ผมว่าได้ยาก <coughs> เพราะถ้ามันมา จี เอ็ม ขาดทุนนะ คนไม่ต้องเติมเลยอ่ะ เปิด เปิดการ์ดเพชรการ์ดทองอ่ะ รวย คนที่สี่ <sighs> อยากจะร้อง โห เหมือนจะเอาลายนั้นนั่นน่ะ หนักครับหนัก เบิ้ลสิบ เบิ้ลสี่เลย โห แม่งเดินแกสองเท่าไม่น่าออกเลย ไม่งั้นได้เบิ้ลสี่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสได้อยู่ปะเนี่ย ได้อยู่ครับ ซ้าย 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 อ่า ขวา ขวา โอ้ ได้ด้วย ยอม โห รอบแรกเงินพี่เล็ก สามสิบสองล้านอะ สุดๆอะ กันได้แล้วครับ ไม่โดนลายละ ผมอยากจะลองยึดเกาะสักหน่อยอะ ถ้ายึดเกาะจะเป็นไรบ้างวะเนี่ย เราค่อยหาการแลกเมืองสลายการ์ดเลย นี่ครับน้ำหอม ออกบ่อยอยู่นะสลายการ์ดเนี่ย เวลาแลกเมืองอะ ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องเบิ้ลสิบอย่างเดียวอะเออนะ โอ้ย <coughs> เบิ้ลดีมาก นางเบิ้ลดีมาก อลิส เบิ้ลดีจริงครับ ผมยอมเลย สิบโอเค ขอบคุณครับ อ่ะ งั้นผมไปเจ็ดแล้วกัน อ่ะ เจ็ด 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 ออกเก้า โห อะไรวะ โห ไม่งั้นได้คูณหนึ่งไปแล้วอะ ไม่ไม่น่าเลยวะ โห ดีนะไม่โดนกัน แต่ถ้าเบิ้ลสองได้นี่ก็ ดูเหมือนจะเลี้ยงเบิ้ลสองนะเนี่ย ไม่น่าเลยอะ ไม่งั้นได้คูณแล้วอะ พลาดอะ ต้องกันวะ โหเจอปืนบอกไปจุกแล้วเนี่ย โหถ้าได้เบิ้ลสองนี้จะเสี่ยงมากเลย งั้นลองเบิ้ลสี่แล้วกันนะครับ กดคู่เลยแล้วกัน โหออกออกด้วยป้องกัน สุดๆเลยอะ โอ้ย โหดูดห้าล้านจุกอะเนี่ย อ่า ผมเล็งเบิ้ลสี่แล้วกันนะครับ ออกปะวะเออต้องอย่างนี้ แล้วก็เบิ้ลสี่อีกรอบนะครับ หกว่ะ แม่งไม่ออกอะ ช่างแม่ง โอกาสจบเรามีอยู่นะครับ เบิ้ลสองสิบสองนะครับ แล้วก็ไปไหนต่อ ขู่กันน่ะโดนกันว่ะ โอ้ย เจอน้ำหอมคิตตัน คิตตันกับหลากสีอ่ะ โอ้ยยอมอ่ะจริง โอ้ยติดคุกเลย ได้สารนี่หนักนะเนี่ย เออต้องกันอ่ะเดี๋ยวผมเบิ้ลไปกันดีกว่า โอ้เมืองขี้ไม่อยากเอาเลยเดี๋ยวติดคุก หืมเบิ้ล เบิ้ลมาได้ไงเนี่ย สองสิบสองเหรอ ถ้าเบิ้ลสองแล้วสิบสอง โหจุกว่ะ จุกจริงโดนกันอีก จบกัน โอ้ยบินอีกโอ้ ยอม ยอมนางจริงๆครับอลิส โอ้โห ใจจริงจะเอาเบิ้ลสองไปสิบสองนะเนี่ย ยอมจริงๆอ่ะ โอ้ดีนะไม่โดนกัน เฮ้ยเสียวลายนี้ว่ะ สองสี่เบิ้ล เบิ้ลสี่ ถ้าเบิ้ลสี่เบิ้ลแปดได้แล้วก็ไปจบที่ ไม่ได้ดิ โหศึกนี้คิดหนัก โอ้ยจะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ โดนแน่เลยอะลายเนี้ย เฮ้ย อ้าว ใช้การ์ดนั่นน่ะ บินอีกโอ้ ยอมเลยซองบิน ซองบินธรรมดาสิบเจ็ดเปอร์ ยอมจริงครับ โอ้ ยอมเลย จะเบิ้ลสี่ ไปไหนของเขาวะเนี่ย เออต้องอย่างนี้ ต้องผมต้องใช้การ์ดอะเจออย่างเงี้ย จุกอะจุกอะ แม่ง เล็งหกแล้วกัน เฮ็ดเค เบิ้ลไหนเนี่ย โอ้เซ็ง เซ็งจิต โดนกันนะโดนลายแน่เลยอะ ถ้าได้บินอีกนี่ผมยอมเลยเนี่ย โห เสียวโดนลายว่ะ จบยังไงดีวะเนี่ย ต้องกันก่อนนะเออ โดนลายไปนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย โอ้ซองบินออก <sighs> ซองบินผมเน่ามากเลยอะ สมเลยกับซองบินกากๆโหสุดยอด เขาเล่นแบบเก่งมากเลย อืม มีเงินพอซื้อเปล่าวะเนี่ย เจ็ด โอ้โหตกเมืองซ้ำตกเมืองตัวเองแม่งเอ้ยโคตรสะทุนเลย หนัก หนักครับอาการนี้หนัก โอ้ย หวังว่าคงไม่มากันแล้วนะ อืมผมโดนกันอีกแล้วอะ โหสุดยอด ยอม บินอีกโอ้ ยอมเลย โหดูทีรวยเลยอะต้องตัดนะครับต้องตัด อืมต้องตัดอย่างนี้ต้องตัด ปล่อยไม่ได้ครับ ผมยอมเลยซองบินเขานี่ แม่งโคตรอะ ออกโคตรรัวๆซองบินอะ ผมต้องไปหาซองบินสิบสองเติมซองบินอันนี้มาใช้บ้างดีกว่า ออกดีมาก เอาละปัญหานี้เราจะกันยังไงดี บินแล้วกันนะครับ อือหือจะเล็งบินนะเนี่ย แม่ง โดนปะวะเนี่ยโอ้ย แม่งกัดนางฟ้าก็สลายไปแล้วพอซื้อไปเถอะ สิบเก้าไม่พอว่ะ ไม่พอนะ อันนี้ยังพอซื้อได้อยู่สี่ แต่ถ้ามันออกหดนี่ยุ่งนะ ยังดีครับกันได้อยู่ คือถ้าผมจะเล็งหก อยากได้ลายนี้ว่ะ โหแม่ แม่เจ้าโหดมาก เออต้องอย่างนี้ดิทอยตรงเกตหน่อยเออ ยอมเลยสองบินไม่ออก ถ้าเบิ้ลสองเบิ้ลสี่ โห สุดๆอะ เฮ้ย หนักใจ หนักใจมาก ซองบิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์ไม่ออก โอ้ย บางเกมนี่ทั้งเกมก็ยังไม่ออกนับซองบินเลยนะ แม่งโคตรกระรัวเลย โอ้โห โดนลายอีกไหมนะ โอ้ย แม่งเอ้ย เบิ้ลสอง ต้องกันอะ อย่างนี้ต้องกันอะ ยอมเขาเลยอะ ไปแล้วไง โดนอีกแล้ว โอ้เวน โอ้ย ได้หลายทางมากครับอย่างนี้ ไปเอาสิบสองก็ได้ครับอย่างเงี้ย โอ้ย โหแม่ง จะกันยังไงดีวะเนี่ย เห็นใจคนหน่อยนะครับ ไม่เบิ้ลเลยอะ จบยังไงดีวะเนี่ย ไม่เบิ้ลเนี่ย โอ้ย ยอมครับ อ่ะ ยอมเลย เบิ้ลดีมาก เอา เอาใจพี่ไปเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ แพ้ครับ สองหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ สองศูนย์ ครับ อ่ะ โอเค ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการแข่งแบบนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงให้นะครับ อ่ะ ก็แพ้ก็เสียใจให้นะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่เกม อย่าซีเรียส อ่ะ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ อ่ะ ก็ลาไปเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ อ่า ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ อยากให้ Subscribe ถึงหมื่นนะ ถ้า Subscribe ถึงหมื่นเดี๋ยวผมจะมีอะไรแจกให้นะครับ ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ